ชนชาวประจีนบุรี เรานี้รักกันมั่นคง
คนดีที่เชิญรำวงชาคนดีที่เชิญรำวง
พระบุญหนุนส่งเราจงร่วมรำพระบุญหนุนส่งเราจงร่วมรำ
อยู่ปราจีนบุรี รักษามัคคีไมตรีผูกพัน สิ่งใดสิ่งดีร่วมทำ วันนี้ยินดีร่วมรำ น้อมจดจำไมตรีพี่ชาย
สุขสันต์นักหนาพบพาพี่น้องมากมายทุกคนสุขใจสุขกาย
ทุกคนสุขใจสุขกายทุกโศกโรคภัยอย่าได้แผ่วพาน
ชนชาวประจีนบุรี เรานี้รักกันมั่นคง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการปราจีนวันนี้ กับดิฉันบุภาเรืองพุ่มผู้ดำเนินรายการนะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังคะ วันนี้ออกจากแปลกตาสักนิดหนึ่งนะคะ เรามาถ่ายทำรายการกันนอกสถานที่ที่บ้านดงบังสวนไม้ดอกไม้ประดับนั่นเอง ที่มาที่ไปเราจะมีงาน ในเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะคะ แล้วผู้ที่ให้เกียรติรับเชิญมาสนทนาในรายการ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ พี่ใหญ่ของเรานะคะพี่อ้วนหรือท่าน นายกบังออนวิลาวันท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ และท่านที่สองค่ะผู้ที่มาให้เกียรติมาร่วมสนทนาในรายการท่านบุญศรีจันชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงขี้เหล็กนะคะ ท่านที่สามค่ะท่านสืบเจริญสุขนะคะ ประธานชมรมไม้ดอกไม้ประดับบ้านดงบังค่ะ ท่านสุดท้ายค่ะผู้อำนวยการสมควร พันศรีนะคะ เป็นผู้อำนวยการกองแผนและงบประมาณนะคะค่ะขอสวัสดีทั้งสี่ท่านเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะพี่อ้วนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ให้เกียรติมาสนทนาในรายการนะคะ พี่อ้วนต้องพูดในภาพรวมแล้วค่ะนะคะ
ค่ะ
ว่าที่มาที่ไปเรามานั่งถ่ายทำรายการกันตรงนี้แล้ว background ด้านหลังนี้ออกจะสวยงาม
ค่ะ
เรียนเชิญพี่อ้วนประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะเรียน นักท่องเที่ยวนะคะ และผู้ที่แม้จะอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรี งานครั้งนี้เกิดขึ้นได้เพราะความสามัคคีของทุกภาคส่วนค่ะ โดยเฉพาะนะคะ เราจัดงานนี้มาเป็นเวลา เจ็ด ปีต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะให้ อ่า นักท่องเที่ยวนั้นตลอดจนชาวจังหวัดปราจีนบุรีและใกล้เคียงนั้นได้มาสัมผัสว่า ปราจีนบุรีนั้นมีต้นไม้นะคะที่ใหญ่ ที่สุดนะคะแล้วก็เป็นพืชพันธุ์สมุนไพรบ้านดงบางที่ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดปราจีนบุรีจากความร่วมมือของการจัดนั้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีองค์การบริหารส่วนตำบลดงขี้เหล็กและก็อำเภอเมืองปราจีนบุรี
อืม ค่ะ
จากกี้นี้น้องป๊อกบอกว่าบรรยากาศนั้นสวยงามต้นไม้ด้านหลังนี่ราคาไม่เท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะ
นะเป็นต้นไม้มงคลนะคะปลูกก็ยิ่งเป็นเศรษฐีเศรษฐีดูต้นนี้ก็
ค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะวันนั้นที่มาวันงานก็ประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะคะเป็นวันที่เราจะ
อืมค่ะ
วันที่เก้าและวันที่สิบพฤษภานะคะจะลดกระหน่ำเลยเราก็ได้ประชุมปรึกษาหารือ
อืม ค่ะ
แผงไหนที่มีธงสีฟ้า จากราคาที่ร้อยบาทก็จะเหลือเท่าไหร่นะท่านนายก
ค่ะ
ครึ่งครึ่งหนึ่งนะ
เราลด ครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะท่านประธานชมรม
อืม ฮาล์ฟ ๆเลยนะคะ
ยืนเนี่ยห้าสิบก็ยังกระหน่ำกว่านั้นอีกบางทีอาจจะเหลือแค่สามสิบคือลดถ้าเจ็ดสิบ
ค่ะ
อ่า
เหลือแค่สามสิบแจกแถมเลยเพื่อให้
อืม ค่ะ
งานนี้เป็นงานที่มอบความสุขให้กับ
อืม
ทุกคนที่มาเที่ยวชม
ค่ะ
ก็ก็ก็อย่างโมกนี่แปดสิบก็จะลดเหลือสามสิบ
งาน
ค่ะ
อือ
อย่างอย่างต้นนี้ที่พี่อ้วนบอกว่า
ประมาณ ครับ
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่น ที่บอก ตัวเองบอกไม่แพง ที่กรุงเทพขายเป็นแสนค่ะ
ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ บ้านคุณอานี่ซื้อไปตั้งแล้วเป็นแส้นค่ะพี่อ้วนแล้วก็ไม่ได้สูงขนาดนี้นะคะ
โอ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ถือว่าถูกมากจริง ๆค่ะพี่อ้วนขา
ค่ะถูกมาก
เอา
ค่ะ
นะ
นี้ไปเลี้ยงต้อยได้
<laughs> อันนี้เขา ตระกูลเดียวกันใช่ไหมคะท่านนายก
<laughs> ค่ะ
ตระกูลเดียวกันนะคะ
ค่ะค่ะ ก็พูดถึงภาพรวมก่อนว่าทำไมถึงจัดจัดแล้วก็จะได้รายได้เพิ่มสำหรับชุมชนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วจากที่อื่นก็มาอย่างเช่นผลไม้ก็กำลังจะมีคือเดือนพฤษภาปลายเดือนหรือต้นมิถุนาเขาก็จะจัดงานเกษตรอีก
ค่ะ อืมค่ะ อืม
ผลผลิต ที่อยู่ใน แปลงเขาซึ่งเป็นผลไม้ก็จะเอาพวกนี้ไปปลูกเสริมต้นโมกจะเห็นไหมฮะริมถนนเต็มเลยแม้แต่ทุ่งนาตอนนี้ก็ปลูกโมกขายนะคะซึ่งซึ่งเราดูแล้วเนี่ยมันเป็นการที่ทำวิถีเศรษฐกิจพอเพียง
อา ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ตามคำสั่งสอนของพ่อหลวงโดยตรง
คือคือ
อื
เลย
คือเดิมทีเดียวเนี่ยพื้นที่เรามันเป็นพื้นที่ไม้ผล
ม ค่ะ
อืม
นะจากไผ่ตรงที่มันตายไปแล้วแล้วเขาเขามีไม้ผลอยู่แล้วแต่นี่ไม้ประดับเนี่ยเขามาปลูกแซมด้วยมันก็เลยมีทั้งไม้ผลมีทั้งไม้ประดับ
ค่ะ อืม อ๋อ ก็เหมือนกับเอาวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช่ใช่
โอ้ค่ะ
นั่นเองอะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งการจัดงานครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่เท่าไรแล้วคะพี่อ้วน มันเป็นไม้ล้อมไม้ใหญ่พืชพันธุ์สมุนไพรบ้านดงบัง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดค่ะ
ครั้งที่ เจ็ดนะคะโอ้โฮติดต่อกันมา
นะคะแล้วก็ครั้งนี้จะทำให้ ความประทับใจเกิดให้ขึ้นเนี่ยเรามองแล้วปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมี
อื
ทุกอย่างที่เราจัดงานแล้วก็คบ
ม ค่ะ
คิดกันว่าเอ๊ะทำยังไงจะให้ติดตลาดก็ต้องขอบคุณน้องวุฒิด้วยนะฮะซึ่งเป็นฝ่ายน้องป๊อกและทุกคนทีมงานทั้งสามท่านน่ะที่แนะนำส่งเสริมว่าแหมเรามีของดีแล้ว
อืม ทีมงาน <chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
จะให้เขาประทับใจเพราะคนไทยเนี่ยชอบ ของแจกของแถมแต่ของแจกของแถมก็ปีนี้นะคะต้องสวยงามมีคุณภาพ
อืมใช่ค่ะ อา ต้องสวย เป็นมงคลด้วยอืมค่ะ
คับแก้วด้วย นะคะ
ค่ะเอ่อ
ค่ะ
พี่อ้วนขา เอ่อ จากที่ ต จัดติดต่อกันมา เจ็ด ปีอะนะคะ
ค่ะ
ตัวเองเข้าประชุมด้วย
ค่ะ
ก็เข้าใจ อย่าง อย่างทีมงานเนี่ย เอ่อ ลูกน้องเนี่ยเขาบอกเลยว่า เขาเคยอยู่จังหวัดอื่นของเราติดตลาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ติดตลาดติดหู แล้วก็ เอ่อ อย่างจะติดต่อให้พี่อ้วนพูดในรายการทางกรุงเทพ ก็ยังบอก โอ้ งานนี้งานใหญ่นะน้องป๊อก
ค่ะ
อะ เขายังบอกค่ะพี่อ้วนขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามีของดีในจังหวัดเรา
เราต้องโชว์
เราต้องเต็มที่อะนะคะ
ค่ะ
งานจะเริ่มเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่คะพี่อ้วนคะ
งานก็วันที่ เก้า พฤษภาถึงวันที่ สิบ สอง วันค่ะ
อืมสอง
นะคะ
วันค่ะ
สองวันเต็มๆตั้งแต่เช้าแล้วก็ถึงมืดอะค่ะ ใครมาซื้อเพราะปกติกลางคืนก็ขายดีอยู่แล้ว
ก็
เดือนนึงก็ไม่ต่ำกว่า
อืม
ห้าสิบ ล้านนะที่เนี่ย
อืมค่ะ
นะคุยไปเดี๋ยวเขาหาว่าพวกเรารวยเนาะ แหม แต่กลางคืนน่ะขายดี
<laughs>
กลางวันร้อนไปหน่อย
ค่ะ
แต่กลางคืนน่ะผ่านไปผ่านมานะคะ
ค่ะ
รู้เลยที่ปราจีนเนี่ยขายดีมากๆนะคะ
อืม
เพราะ
คือ
ค่ะ
ว่าของเรา
คือคือรถพ่วงรถสิบล้อเนี่ยเขาจะขึ้นช่วงเย็นถึงกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอากาศเย็นแล้วเวลาเดินทางเขาเดินไปสว่างที่โน่น
อื
ค่ะ
อย่างไปภูเก็ตเนี่ยเขาจะไปสว่างโน่น
ม
ค่ะ
ค่ะ สอง วัน เพราะฉะนั้นจะต้องมีกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
จะ จะ จะมีแต่ต้นไม้มาวางขายคงไม่ใช่แล้วคงไม่ใช่พี่อ้วนแล้วค่ะนะคะ
โอ้มันไม่ได้ ค่ะค่ะ ค่ะ
กิจกรรมคงต้องโยนให้ท่านนายกแล้วล่ะค่ะ
อ่า ใช่ต้องให้
นะคะ
เพราะเขาเจ้าของ
อ่า
พื้นที่เลย
เจ้าของพื้นที่เลยค่ะ
นะคะ
ครับครับ
เอ่อ ให้ท่านนายกได้พูดถึงกิจกรรมวันนั้น มีอะไรบ้าง แล้วก็ละเอียดเลยค่ะ ท่านนายกขา เชิญเลยค่ะ
เอ่อต้องต้องบอกก่อนว่างานนี้เราจัดขึ้นเนี่ยเพื่อจะบอกกับคนทั่วไปไม่ใช่คนจังหวัดปราจีนบุรีเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ อา
อืมค่ะ
บอกคนทั่วไปว่าเรามีของดี
ค่ะ
นะฮะมีของดีก็คือไม้ล้อมไม้ใหญ่มีพืชพันธุ์สมุนไพรเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะแล้วก็เป็นวิถีชีวิตที่อยากจะให้คนมาเห็น
อืม ค่ะ อืม
นะให้คนทั่วไปมาเห็นทั้งมาท่องเที่ยวแล้วก็มาซื้อข้าวของที่เรามีอยู่ก็คือไม้ล้อมไม้ใหญ่แล้วก็สมุนไพรด้วย
อืม ค่ะ
นอกนั้นที่เราจัดนี่ก็คือต้องการให้มันเชื่อมโยงกับไม้ผลที่เรามีอยู่นะชาว
อืม
ค่ะ
บ้านจะได้รับประโยชน์จากไม้ผลด้วยซึ่งจะนำนำไม้ผลมาขาย
อื
นะให้คนได้ซื้อไปแล้วก็เป็นไม้ผลที่ปลอดสารพิษเป็นเป็นเป็นเกษตรอินทรีย์นะแต่นี้ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยส่วนหนึ่งเราจัดขึ้นเนี่ยเพื่ออยากจะให้แผงไม้คนที่ขายไม้ชาวบ้านเนี่ยได้มีส่วนร่วมกันเพราะนั้นเราจัดกิจกรรมประกวดแผงไม้
ม ค่ะ อืม
อืมประกวดแผงไม้ที่
อื
นะประกวดแผง
ม
สวยงาม
ไม้แผงทุกแผงก็มาสมัครนะแล้วเราก็จะมีรางวัล
อื
นะฮะให้กับแผงไม้เพื่อให้เขาเนี่ยพัฒนาการการจำหน่ายไม้พัฒนาแผงไม้ให้มันน่าซื้อให้มันอะไรก็ตามนะเราก็จะมีหลักเกณฑ์อันนี้นะฮะ
ม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วนอกนั้นเราจะมีกระบวนการอันหนึ่งก็คือการจัดสวนหย่อม กิจกรรมการ
อาสวนหย่อม
อืม
จัดสวนหย่อมสวนหย่อมเนี่ยมันจะเป็นอาชีพหนึ่งของคนทำอาชีพไม้ดอกไม้ประดับ
อืมค่ะ
นะอย่างเขาจะเอาไปจัดสวนอะไรพวกนี้จะมีความชำนาญ
มันเป็นจุดขายเลยนะคะท่านนายก
มันมีความชำนาญก็คือเขารับประกันในเรื่องของการเอาไม้ล้อมไม้ใหญ่ไปปลูกให้รับประกันว่าสวนที่เขาจัดเนี่ย ไม่ตายแน่อะไรเงี้ยนะฮะเพราะเขามีความชำนาญเรื่องล้อมไม้นะฮะเพราะนั้นกิจกรรมในเรื่องที่เราจัดประกวดสวนหย่อมก็จะมีชุมชนของเราเนี่ยทุกหมู่บ้านในตำบลเนี่ยเขาจะทำอาชีพไม้ประดับกันแล้วก็มีการจัดสวนหย่อมก็จะมีการแข่งขันการจัดสวนสวนหย่อมนะก็จะมีรางวัลใบต่างๆให้เพื่อจะให้กำลังใจกันนะครับ
อืมค่ะ อืม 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 ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นก็จะมีการประกวด ประกอบอาหารพืชพันธุ์สมุนไพร
อาพืชพันธุ์สมุนไพร
อ
นะก็จะเข้าล็อก
เราคิดต้องนาน
ืม
กับงานเลย
ค่ะ
อา
นะเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยใคร
อา
ใครยังไม่รู้จักหรือยังไม่เข้าใจเนี่ยเราก็อยากจะเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ที่เรามีอยู่เนี่ยว่าสมุนไพรมันมีประโยชน์อะไรบ้าง
เพราะตอนนี้ Trend เรื่องสุขภาพเนี่ยกำลังมา
นะเกี่ยว
ค่ะ
แรง
ครับ
ค่ะ
ทุกคนจะห่วงสุขภาพตัวเองนะคะก็จะกลับเข้ามาสู่ธรรมชาติ
ถูกต้อง ค่ะ
นะ
โดยสมุนไพรนี่เองนะคะ
ครับเพราะว่าที่นี่มันเป็นต้นแบบของเรื่องของการปลูกสมุนไพรใกล้ตัวแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยเขาก็มาดูแลในเรื่องคุณภาพ
ค่ะ
ในเรื่องของการขบวนการผลิตเพราะว่าเราต้องนำผลผลิตที่เราผลิตที่เนี่ยส่งโรงพยาบาลนะครับเจ้าพระยาอภัยภูเบศรลงก็ทำให้
อืม อ๋อค่ะ อืม
สมุนไพรจังหวัดปราจีนบุรีในนามของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรซึ่งแหล่ง
ดังไป
เป็นตัวการัน
ผลิตมันอยู่ที่นี่
อา การันตี
ตี
แหล่งผลิตมันอยู่ที่นี่นะเพราะนั้นใครอยากจะมาดูงานอยากจะมาเที่ยวชมทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศตอนนี้นักศึกษาต่างประเทศก็มาฝังตัวเพื่อจะเรียนรู้เรื่องนี้อยู่ที่นี่
อืมค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ พรอดักต์ ของอภัยภูเบศรเราอินเตอร์แล้ว
ถูกต้องฮะ
โอ้อินเตอร์
นะคะเป็น
มันไปทั่วโลก
มากๆค่ะ
ตัวการันตีรับประกันคุณภาพอยู่แล้ว
ครับ ครับเพราะนั้น สมุนไพรที่ดังเท่าไหร่ก็คือสมุนไพรพันธุ์ของ
ค่ะ ค่ะ ต้องกราบขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงเลย
แล้วแล้วแล้ววันนั้นเราก็จะมีงานของเราตั้งแต่ปากทางเพราะถนนเส้นนี้ประมาณเจ็ดกิโลเนี่ยจะเป็น
อ๋อ
สวนไม้ดอกไม้ประดับทั้งหมดด้านหลังนะด้านหน้าก็จะเป็นแผงไม้นะ
อืม
งานของเราก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ปากทางด้านโน้นกับปากทางด้านนี้คือเข้ามาเนี่ยสองข้างทางจะเป็นงานเพราะนั้น
ค่ะ เรียกว่าใครมาวันนั้นไม่มีทางกลับโดยมือเปล่า
ค่ะ
ครับแล้วเราก็จะมีรถโดยทางท่านนายก
แน่นอน นะคะ
รถพ่วง
อ๋อ
อ้วนน
สวยงา
อ๋
ะก็จะ
ม รับ
ออำนวยการ
ให้ให้นั่ง
อา
ส่ง
ให้นั่งรถชม
อา แล้วจะ ฟรีด้วยนะ
ฟรี
อ
อ้
ด้วยนะ
า ฟรีด้วยตรง
อ
แล้วเรา
นี้แหละค่ะ
อา
มีรถวันละบาทซึ่งทาง
ค่ะค่ะว่าเรา
อ้าวเหรอ
ชุมชนเราซื้อไว้นะสวัสดิการ
อาซื้อไว้ก็ฟรีเหมือน
ฟรี
ฟรีเหมือน
กัน
อีก
กันนั่งฟรี
อา
โอ้
นะครับ
ตาย ถ้าไม่มา
นี่เ
ชม
เสียดาย
สริม
แผงไม้
แย่
เสริมหน่อยว่าสวนหย่อมเนี่ยเราติดถนนเลย
ค่ะเชิญค่ะพี่
ติดถนนแล้วตรงนี้เลยฮะตรงนี้
แต่เนี่ยเนี่ยนะเผื่อใครผ่านไปผ่านมาต้องเห็นแล้วติดใจ
อ๋อ
อ่า
ดีใจ
ต้องมา แล้วก็ราคาที่จะให้เราไปจัดก็พิเศษด้วย
อืม
ใช่พิเศษ
ถ้าไปจ้าง
อืม
ด้วย
เราไปจัด resort ไหนก็บริการทันที
ตรงนี้ก็จะเป็น
อา
เวลาครอบครัวมาก็จะถ่ายรูป
เออ
ค่ะ
สวยๆอย่างนี้เป็นต้น
ได้ทั้งไอเดีย
นะคะ
ถูกต้อง
นะคะ แล้วก็ได้ทั้งของถูกด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วข้อสำคัญพ่อแม่ลูกได้มาร่วมทำกิจกรรมกันด้วย
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะ ประกวดวาดภาพที่เราเชิญเด็กนักเรียนมา
วาดภาพ
อ๋อ
วาดภาพ
ก็ต้องสื่อให้เห็นในเรื่องของของต้นไม้
เออเห็น ต้นไม
อ๋อค่
้
นะก็ต้อง
ะ
เด็กจะได้เรียนรู้เรื่องกระบวนการจัดการต้นไม้
อา ค่ะ
ๆวาดภาพปีที่แล้วก็จัดนะคะพี่
ว่าเราจะอะไร
จัด
วัน
ครับแต่
ค่ะโอ้โฮ ก็เด็กมา
อืม
ปีนี้จะยิ่งใหญ่กว่านะทา
แข่งขันอย่างยิ่งใหญ่
อ๋อค่ะ
งอบจเนี่ยคิดงานกันแล้วว่า
ค่ะ
อืม
มันจะต้องเชื่อมโยงในเรื่องของคนมาดูภาพหรือนักเรียนเนี่ย
อืม
เมื่อวาดออกมาแล้วมันจะเห็นเห็นการสื่อสารระหว่างภาพต้นไม้ระหว่างอะไรต่ออะไรในการล้อมไม้
ให้
ก็จะออกมาในแนว
ค่ะ
แล้วอีก
นี้
ค่ะ
อย่างหนึ่งไม่ต้องคุยหน่อยสิ
อะไร
เชิญค่ะพี่อ้วน
การแข่งขัน ปลูกต้นโมกเลย
โอ้โฮ
ที่วิ่งกันน่ะที่หอบหัวใจจะวายอ่ะ
โอ้โฮ กิจกรรมเยอะมาก
กิจกรรมอื่น
พี่อ้วนต้องช่วยท่าน
แหม
อันนั้นเป็นเป็น
นายกแล้วค่ะ
อ่า
กิจกรรมเสริมเพื่อเพื่อให้คนดูแล
เออเสริมอันนี้ต้องมี
อ
อ่า
สุขภาพนะ
าค่ะ
แล้วรางวัลก็ไม่ใช่อื่นอะไรมากก็เป็น
เราไม่ได้หวังคนที่มาแข่งเนี่ยไม่ได้หวังรางวัลเราชอบความสนุกสนานสามัคคี
เออเออ
อืมค่ะ
นะ
ช่วยกันก็เหมือนคนไหนที่บางทีนี้ อาจจะเหนื่อยหน่อยแล้วก็ช่วยกัน
ค่ะ
เออ
พยุง
อื
ใช่ใช่ก็ก็
เพราะว่าต้องวิ่งไป
ม
ก็เขาเรียกผัดวิ่งวิ่ง
ปลูก
ค่ะ
วิ่งผัดสี่ฮะ
ค่ะ
ก็วิ่งกระสอบไปด้วยอะไรด้วยอันนี้อันนี้เป็นเรื่อง
วิ่งกระสอบ
อืม
ของความสนุกสนานเสริม
เสริมเพื่อให้สนุกสนานเพิ่มความรักความสามัคคีให้มากขึ้น
ได้ความสนุกด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
และส้มตำเราต้องปีนี้เราต้องเอาสมุนไพรผสมไปนะ
โอ้ส้มตำไม่มีฮะมีแต่
คนจะได้ มีไหม
ผลิต
ผลิต
ภัณฑ์ในเรื่อง
ผลิตภัณฑ์ด้วย
อาหารผลิตอาหาร
ของสมุนไพรมาด้วย
สมุนไพร อา
อาหาร
สมุนไพร
เปิดครัวด้วยสมุนไพร
เอาด้วยสมุนไพร
ว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
อ่า
นะคะท่านนายก
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาชิมนะพี่กับท่านนายกจะผัดแล้วก็
ค่ะ อา
นะสืบ
โหแล้วสุขภาพล้วนๆเนี่ยนะอย่าง
ค่ะ
อ่า
อย่างกระสังนะไอ้ไอ้
อืม
ครับ
กระสัง
กระสังอ่ะที่เอา
ลูกกระสัง
ยำกระสังยำ
มายำโอ้โหอย่างนี้
อ่า
กระสัง
อย่างนี้เลยนะ
สุดยอด
ค่ะ
นะแล้วอันนี้เขาจะมีการแข่งขัน
ค่ะ
แล้วน้ำ
มีรางวัล
อืม
น้ำผลไม้ของคุณพืชพันธุ์สุดยอด
ถูกต้อง ครับ
อืม ค่ะ แต่ที่สำคัญพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็นอาณาจักร จะผิดไหมคะพี่อ้วน ไม่ผิดนะคะป๊อก
อ่าไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ไม่ผิด
ใช้คำนี้นะคะ
ไม่ผิด
อาณาจักรพืชพันธุ์ผลผลิตต่างๆนะคะ
อ่า
พันไม้สวยงามเนี่ย ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศว่างั้นเถอะนะคะ
อืมคือคือตั้งแต่เราจัดมาเจ็ดปีเนี่ยจะเห็นว่า
ค่ะ
เรา เหมือนกับเราไม่ต้องทุกไปขายอ่ะ <coughs> พ่อค้าจะวิ่งมารู้จักแหล่งนี้เกิดจากการประชาสัมพันธ์เนี่ยต้องขอบคุณเรื่อง
อื ม ค่ะ ค่ะ
อ่าประจำ
ของทางนายก นายกอ้วนของเราเนี่ยนะที่ใช้
อ๋ออ๋อเล็ก ๆเล็ก ๆ ไม่อยู่แล้ว ใหญ่ ๆ ต้องพี่อ้วนค่ะ <chuckles>
ใช้ใช้งบประมาณมาทุ่มเทในเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วก็มาจัด
ไม่แล้วอย่าลืมเรื่อง
ค่ะ
งานพวกนี้
ไฟฟ้า
อา
พี่กลางคืนเห็นเขาขายดีพี่เอาไฟฟ้ามาติด
เนี่ยไฟฟ้าสามแสนนะเอามาติด
ไม่ได้เลยนะ
อืม
เสาให้นะครับแล้วตอนนี้กำลัง
นี่ค่ะ
มันจะขึ้น
ประสาน
อานิสงส์เนี้ยค่ะ
ต้นไม้ลำบาก
พี่อ้วนถึงได้ออราสวยสว่างขนาด
ไม่ไม่ตอน
อ๋อ
นี้
ตอนนี้ก็เห็
ถูกต้อง
<chuckles>
นว่ามันมันน่าจะ
เดี๋ยวต้องเพิ่มมาอีกนะ
พัฒนา พัฒนาขึ้น ขอทางหลวงชนบทบอกติดไฟติดไฟสวยๆ
ใช่บอกตุ้มแล้วบอกว่า
อ
ให้หน่อยนะติ
ให้มา
า
ดไฟสวยๆ
ยาวเลย
ใช่
บอกแผงกันทางแล้วจะตุ้มบอกว่าให้มาช่วยบริหารจัดการ
เออ
ค่ะ
เอาทีนี้อย่าคุยกันเยอะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน่าสืบ
เดี๋ยวคุณสืบไม่ได้พูดเลย
ค่ะ จะได้รู้ว่าเอ่อ
ประธานประธาน
ตรงเนี้ยเป็น เป็น กลายเป็นตำนานไปแล้วนะคะ
อ่า
แล้วก็เป็น เรียกว่า เอ่อ เป็น Harlem ของต้นไม้ไป ทั้ง ท ทั้ง ทั้งถนนเลยนะคะต้องโยนไปให้ที่ท่านประธานชมรมไม้ดอกไม้ประดับที่นี่แล้วล่ะค่ะ
ครับ ครับ
ว่าที่มาที่ไปทำไมถึงเป็นแหล่งแล้วก็ติดตลาด
อืม
ทุกคนต้องวิ่งมาที่นี่อย่างที่ท่านนายกบอกอะค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ อ่าแหล่งต้นไม้ ตรงนี้ก็ทีแรกเดิมทีก็คนแถวนี้แหละก็ไปปลูกเอาไปไปขายที่สวนจักรก่อน
อ
อ่า
อ่าพอดี
าค่ะ
ไผ่ไผ่ตรงตาย
อ่า
ตายขึ้นมาคนก็เลยลองเอาต้นไม้มาปลูกมานั่นดู
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ขายได้เรื่อยๆ
อืม
ขายได้เรื่อยๆแล้วก็แนะนำลูกค้าให้มาดูมาเที่ยวมาที่แหล่งแหล่งผลิตเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้ทางทางเกษตรด้วยเกษตรจังหวัดก็เข้ามาช่วย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ให้ ประชาสัมพันธ์ว่าตรงนี้
อืม
แหล่งผลิตไม้ที่ ที่ ใหญ่ที่สุดเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีการปลูกโมกโมกที่สร้างชื่อเสียงให้ทาง
สร้างราย
อืม
หมู่บ้านนี้เยอะเลย
ได้
ค่ะ
แล้วรายรายได้ได้ได้เยอะดีฮะต่อเดือน
ค่ะ
แต่แล้วก็มีการรวมกลุ่มกัน
ต่อปี
ค่ะ
นะแล้วก็มา
การ
ตั้งรวมกลุ่มกัน
อ๋อค่ะ
นะ แล้วก็จัดกิจกรรมแล้วรวมกลุ่มแล้วก็ปลูกต้นไม้ก็ไปอีกส่วนนึงก็ไปขายที่สวนจักรเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
แต่ก็มีส่วนน้อยแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็จะโดยมากจะขายในพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็ให้เขา
วันนี้ วันนี้ตัวต้นเหตุ
ครับ
ตัวต้นเหตุ ตัวที่สัมผัสจริงๆ จะมาถามจากปากท่านประธานสืบเลยนะคะว่าตัวเองไปเดินที่แถว
ครับ ครับ
ปทุม แถวคลอง
คลองห้าคลองสิบห้า
คลองห้า คลองสิบห้า ตั้งแต่ สิบสาม ถึง สิบห้าเนี่ยค่ะ
อ๋อ สิบสามถึงสิบห้า
ถามเขาเนี่ย เขาก็บอกว่าเขารับมาจาก
ดง
ครับ
ปราจีนบุรี
ขี้เหล็กดงขี้เหล็ก
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
ถูกต้องฮะ
ถูกไหมคะท่านประธานโอ้โห
ครับครับเอาไม้จากนี้ไปฮะ
แสดงว่าเราเป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่
ที่ใหญ่ที่สุดเลยฮะ
ที่ใหญ่ที่สุดเลย
ครับ
ตอนเราเริ่มใหม่ๆเราไปเอาที่เขา
อ๋อ แสดงว่าเราเก่งเราพัฒนา
เราเก่ง
ค่ะ เราพัฒนา
เราพัฒนา โห ชื่นชมท่านจริงๆนะคะท่านสืบ
ครับ
สามารถทำเป็นตำนานแล้วก็เป็น เอ่อ ตรงเนี้ย เรียกว่า เรียกว่า พูดง่ายๆว่าถ้าพูดถึงแม้แต่ทางกรุงเทพนะคะ ผู้จัดรายการเนี่ย ประสานเขาเรื่องจะเชิญพี่อ้วนออกรายการ เขาบอกโอ้โหใหญ่มาก ไม่ได้แล้วน้องป๊อกต้องรีบออกรายการนี้ต้องรีบออกเลยนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณท่านสืบจริงๆอะนะคะ
ครับ
คนสุดท้ายค่ะ ผู้อำนวยการกองแผน งานนี้จะจัดได้ไม่ได้ คนนี้เท่านั้นนะนะคะ ผู้อำนวยการสมควรค่ะ เชิญค่ะ
ครับ
มีที่มาที่ไปเรื่องงบประมาณไหมคะ
สำหรับในเรื่องของงบประมาณเองนะฮะก็ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะฮะก็ขอบคุณทางท่านนายกบางออนนะครับท่านมีนโยบายนะฮะที่จะส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวและอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการใช้งบประมาณของอบจเนี่ยเราทำร่วมกับหน่วยงานอื่นก็คือทางท่านองค์การบริหารส่วนตำบลดงขี้เหล็กนะครับและยังมี
อืม
ชุมชนในพื้นที่ด้วยนะครับโดยเฉพาะทางกลุ่ม
อา ไม้ดอกไม้ดัด
ไม้บ๊อบ
อืม
ไม้ดอกไม้ประดับนะฮะแล้วก็ผู้นำชนนะครับ
ค่ะ
สำหรับงบประมาณในการใช้งบประมาณทุกครั้งเรามีการเรียกการบูรณาการร่วมกันในการใช้งบประมาณ งบประมาณของอบจส่วนหนึ่งทางอบตส่วนหนึ่งและทางผู้ ผู้ประกอบการในพื้นที่อีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งคิดว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ยั่งยืนนะฮะเพราะว่าเราได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะทั้งอำเภอก็มีทั้งเกษตร หลายภาคส่วนนะทั้งประชาสัมพันธ์ของท่านด้วยนะหลายหน่วยงานที่จะมาร่วมกันก่อนที่จะจัดโครงการเรามีการประชุมร่วมกันก่อนในการที่วางแผน
อืม ค่ะ อืม อืม
นะครับในการที่จะวางแผนการดำเนินงานนะและก็ ถือณตอนนี้เนี่ยก็ถือเป็นโครงการที่ที่ช่วยส่งเสริม เศรษฐกิจของชุมชนได้เข้มแข็งนะฮะนะครับ
อืม ค่ะค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณผอ.เป็นอย่างสูงนะคะพี่วันขางานสองวันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย รู้ค่ะว่าพี่อ้วนไม่ได้หวังอะไร เพียงแต่พี่อ้วนจะน้อมนำ พระราชดำริของในหลวงมา
ค่ะ ค่ะ
ให้พี่น้องชาวเกษตรกรได้ตระหนัก
ค่ะ
แล้วก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยสองมือนะคะค่ะ
อา ค่ะ
ท้ายที่สุด เอ่อ ก่อนจะจบรายการยังพอมีเวลาค่ะ ให้พี่อ้วนได้สรุปแล้วก็เชิญชวนพี่น้องนะคะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะคะ ทั้งบ้านเราทั้งต่างจังหวัด และทุกๆที่ที่ผ่านไปผ่านมาก็ตามนะคะ มาชื่นชมความสวยงาม ความประทับใจของต้นไม้ที่สวยแล้วไปปลูกก็ได้โชค ได้เงินได้ทองมั่งคั่ง
ค่ะ
สมบูรณ์มีความสุข และยังมีคุณภาพตลอดจนราคาถูกนะคะ ที่หาซื้อไม่ได้นะคะ และจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนจริงๆ ในนามของอบจ.ก็ต้องขอบพระคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลดงขี้เหล็กนะคะ ทางชมรม ไม้ดอกไม้ประดับตลอดจนอำเภอเมืองและจังหวัดปราจีนบุรี ตลอดจนกลุ่ม เกษตรกรทุกท่านที่ปลูกต้นไม้ ถ้าไม่มีทุกท่านความร่วมมืออันนี้คงเกิดและยิ่งใหญ่ไม่ได้ จากความประทับใจจากการทำงานของพวกเราทำให้เรามีชื่อเสียงร่วมกันนะคะ ก็อยากจะฝากไว้ว่าทุกอย่างเราทำเพื่อพ่อหลวงนะคะเพราะว่าท่านเหนื่อย
ค่ะ อืมค่ะ
ท่านไม่เคยลาป่วยลาพัก แต่พวกเรานั้นยังต้องเดินตามรอยเท้าพ่อต่อไปค่ะ และดิฉันคิดว่าสิ่งที่พวกเราดำเนินการทำเช่นนี้ ท่านดีใจที่เห็นพวกเรานั้นรัก ต้นไม้เหมือนชีวิตแบบกับท่านเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังคะ วันรายการปราจีนวันนี้นะคะ ก็คงต้องกราบลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ เอ่อ ทั้งสี่ท่านทางรายการปราจีนวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทั้งสี่ท่านเป็นสุขอย่างสูงเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่ให้เกียรติมา ร่วมพูดคุยสนทนาในรายการนะคะ เราจะมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จังหวัดปราจีนบุรีเมืองเรานี้น่าชื่นชม งามดังเมืองแมนแดนพรหมรื่นรมด้วยแม่ไม้ เมืองทวารวดีตอนนี้ก้องเกริกไกร ทานถิ่นแดนทองของไทยแต่โบราณการก่อนนี้จังหวัดปราจีนบุรีแดนศักดิ์ศรีชนชาติไทยเมืองแห่งประชาธิปไตยเรารวมใจสร้างความดี รักป่าเขาลำเนาไพรธาราใสทั่วธานี ของเผ่าปราจีนบุรีทุกชีวีสุขรวมใจ รักและสามัคคี มีใจยึดมั่น จังหวัดปราจีนบุรีเมืองเรานี้น่าชื่
องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี อำเภอเมืองปราจีนบุรี และองค์การบริหารส่วนตำบลดงขี้เหล็ก ขอเชิญเที่ยวงาน ไม้ล้อม ไม้ใหญ่ พืชพันธุ์สมุนไพรบ้านดงบัง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ เก้า และ สิบ พฤษภาคมนี้ ณ ที่บ้านดงบัง หมู่ที่ หก ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองปราจีนบุรี ในงานชม การประกวดแผงไม้ การสาธิต การนำพืชพันธุ์สมุนไพรมาใช้รักษาโรค การประกวดแข่งขันวาดภาพระบายสีของนักเรียน การประกวดการจัดสวนหย่อม แข่งขันประกอบอาหารจากพืชพันธุ์สมุนไพรบ้านดงบัง แข่งขันปลูกต้นโมกวิบาก นั่งรถราง ชมการสาธิตการล้อมต้นไม้ ชมสวนสมุนไพร ชมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง จำหน่ายพันไม้มงคล พืชพันธุ์สมุนไพร และพันไม้ต่างๆ ราคาถูก ลด สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น ทองอุไร พุทธสุประโชค เศรษฐีรวยทรัพย์ กวักมรกต รวยรายวัน เศรษฐีรับเงิน พาร่ำรวย ฟ้าประดิษฐ์ และอื่นๆอีกมากมาย เก้า พฤษภา เวลา สิบนาฬิกา มีพิธีเปิดงาน
ชาวปราจีนบุรี